เราเห็นได้อยู่แล้วว่าไอ้ที่เข้ามาในวัดในวานี่ เข้ามาด้วยอะไร ตัวเดินละเมอเข้ามา หลับตาเดินละเมอเข้ามาตามตามกันมา ตามขนบธรรมเนียมประเพณีว่าเข้าวัดด้วยดีกว่า อย่างนี้เสียแหละมาก ไม่ได้เห็นว่าไอ้ นอกวัดนั่นมันเป็นทุกข์ เหมือนกับไฟไหม้ เขาก็จะไปหาที่ดับไฟไม่ได้คิดกันอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นคิดอาจจะคิดแต่คิดไปตามเหตุผล ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องคิดตามเหตุผล ที่ต่ำกว่านั้นมันก็ละเมอตามตามเขามาไม่ได้คิดตามเหตุผลด้วยซ้ำไป ถ้าเหตุผลก็เป็นเหตุผลของเด็กๆว่าเขาเฮไปทางไหนก็เฮไปทางนั้นด้วยมันคงจะดีแน่เพราะเขาเฮกันไปมากมากมากคนนี่ เหตุผลของเด็กๆมันเป็นอย่างนี้ บางคนก็อาจจะไปไกลกว่านั้นคาดคะเนเห็นว่ามันคงจะดี เพราะเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีคิดอย่างคิดตามเหตุผลไม่ได้รู้สึกไม่ไม่ได้รู้สึกความทุกข์จริงๆ เพราะว่า จะดับทุกข์มันจะดับกันได้ โดยวิธีที่ตรงกันข้าม นั่นในวัดมันก็เกิดขึ้นเป็นสถาบัน เพราะความหลงของคนก็ได้ เพราะความ จริงความถูกต้องของผู้มีสติปัญญาก็ได้ แต่ถ้ามาถึงยุคนี้แล้วดูเป็นเรื่องสถาบันของความหลง ความสมมติเอาความเห่อตามๆกันไปจะมากกว่า บางทีที่วัดนั่นเองก็ไม่ได้ มีระบบการดับทุกข์หรือว่า ทำความดับทุกข์อะไรก็มี มันมีชื่อเสียงเลิศลอยซะแล้วว่าวัดแล้วก็ต้องวิเศษ ก็ต้องดับทุกข์ เป็นสถาบัน ของความสมมติเท่านั้นเอง เมื่อด้วยดีว่า ไอ้ฉันทะ ที่ประกอบด้วยธรรม เพื่อจะ ดับทุกข์นี่มันยังไม่มีมันยังไม่พอ มันยังมันมีมากแต่ฉันทะในทาง กามารมณ์ ที่เรียกว่ากามฉันทะเป็นนิวรณ์นั่นนะกลุ่มอยู่ทั่วทั่วไป หรือฉันทะในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่น ใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรเนี่ย เป็นฉันทะที่แรงมาก แรงจนข่มขี่กันไม่ไหว นี่มันเป็นฉันทะไปทางฝ่ายนู้น ไม่ใช่ฉันทะมาทางฝ่ายโพธิปักขิยะ หรือนิพพาน ไม่ใช่ฉันทะในอิทธิบาทของโพธิปักขิยธรรม นี่คือจุดตั้งต้น จุดแรกจุดตั้งต้นที่จะต้องสะสาง ถ้ามันเดินมาถูกแล้ว ก็ดี ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา ก็มีฉันทะมาถูกต้อง จึงมาวัด มาบวช มาปฏิบัติก็น่าอนุโมทนา แต่ว่าอย่าเพ้อคิด หรือเหมาว่าถูกต้องง่ายๆนักไปเช็คไปตรวจดูให้ดีก่อนว่ามันถูกต้องจริงหรือเปล่า เผื่อจะมันจะมีส่วนที่ไม่ถูกต้องเพราะความไม่รู้เท่า เพราะความไม่รู้นี่มันก็มี จะต้องมีแทรกอยู่ คือความเห่อ ไอ้บวชความเห่อเห่อกันเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ฉันทะในในอิทธิบาทนี่ เข้าวัด ก็เห่อเห่อตามตามกันมานี่ก็ไม่ใช่ฉันทะในอิทธิบาทนี่ ที่เมื่อไอ้รากฐานนี่มันไม่ถูกหรือมันไม่มีแล้วมันก็ทำไม่ได้แล้วต่อไปมันทำไม่ได้ มันจะทำต่อไปไม่ได้ มันย้อนไปสำรวจดูที่รากที่เหง้าที่ จุดตั้งต้นอันแรกนี้กันเสียทุกคน ว่าฉันทะของเราถูกต้องหรือเปล่าบริสุทธิ์หรือเปล่า มีมากพอหรือเปล่า ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่มากพอ ขยับขยายเรื่องฉันทะนี่ให้มันถูกต้องให้มันมากพอแล้วต่อไปมันจะง่ายมันจะลื่นไปเอง โดยอำนาจของฉันทะ เดี๋ยวนี้ฉันทะมันกำกวมมันไขว้เขวมันเลือนลางหรือมันเป็นละเมอละเมอ มันก็ ไปไม่รอด จึงหวังว่าทุกคนจะได้ไปสำรวจดูไอ้ความประสงค์ความต้องการของสติปัญญา ที่จะมีความพอใจ ใน ฝักฝ่ายของโพธิเนี่ยมัน มีแล้ว ถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่า นี่กลายเป็นว่าผม จับตัวไป เรียนกขอกกากันใหม่หรือว่าไป ตั้งแถวกันใหม่ตั้งสอนเดินกันใหม่ตั้งไข่กันใหม่ อย่างนั้นให้ไป หัดสอนเดินกันมาใหม่โดยวิธีที่ถูกต้อง เรามีความพอใจในอะไร จึงมาบวช หรือมาวัด ที่แล้วแล้วมาแม้แต่ผมเองก็แย่ ไม่ได้มาบวชเพราะว่ามีฉันทะ อันบริสุทธิ์ของปฏิจจสมุปบาทนะ บวชเพราะธรรมเนียมบวชเพราะโยมประสงค์อย่างยิ่ง แล้วผมก็เป็นผู้ที่ว่าทั้งหมดสำเร็จหรือ ขึ้นอยู่กับโยมชีวิตของเราไม่มีความหมาย มันต้องความประสงค์ของโยมเป็นใหญ่ ก็ดูดิมันก็ไม่ได้บวช เมื่อเข้าวัดก็มีฉันทะฉันอิทธิบาทอะไรเลย ที่เป็นของตัว ถึงพวกคุณก็น่าจะมีอย่างนี้ ทีนี้ ส่วนใหญ่ ออกไปอีกมันมันมันอาจจะเลยเถิดไปกว่านั้น บวชแก้บนก็มี บวชเพราะกลัวอันตรายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหนีอะไรมาก็มีหนีคดีมาก็มี หรือความ กลุ้มใจทำอะไรไม่ถูก มาลองบวชดูนี่ก็มี มีความร้อนอกร้อนใจกลุ้มใจอะไร มาบวชลองดูเผื่อมันจะหายก็มี นูบวชเพื่อพักผ่อนก็มี บวช เอาเปรียบสังคม ไม่อยากทำงาน แล้วก็มาบวชอาศัยผ้าเหลืองเลี้ยงชีวิตอย่างนี้ก็มี มันก็ไล่กันสุดโต่งคนละโลกเลยทันที จะเป็นฉันทะธรรมแบบของอิทธิบาทที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้มี ขอให้ทุกคนทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกาลองสำรวจ ไอ้จุดตั้งต้นจุดแรกก็คือฉันทะนี่ ดูด้วยกันทุกคน ถ้าอันนี้ไม่ถูกแล้วอย่าไปหวังเลยว่าอันอื่นมันจะถูก เพราะถ้าอันนี้มีกำลังไม่มากพอแล้วอย่าไปหวังเลยว่ามันจะเป็นไปได้ต่อไปข้างหน้า นั่นไปดูว่าไอ้ธรรมฉันทะธรรมนันทินี่ มันมีพอหรือไม่ สำหรับคำพูดมันน่าตกใจ มันใช้คำว่าฉันทะ เหมือนกับกามฉันทะ มันใช้คำว่านันทิเหมือนกับที่เป็นชื่อของตัณหา นันทิราคสหคตาไอ้นันทินั่นนะคำเดียวกันนะ แต่นู้นมันมีตัณหามีนันทิไปทางไอ้ กามอารมณ์ คือทางกิเลสเดี๋ยวนี้มันมีฉันทะหรือนันทิมาในทางของธรรมะหรือนิพพาน คำที่เป็นพระพุทธภาษิตก็มีเรียกว่าธรรมนันทิคือมีนันทิในธรรม นี่คือนันทิที่จะมาฝ่ายนี้ ฝ่ายนิพพาน แล้วก็เป็นฉันทะอิทธิบาท อย่างยิ่ง เราจะต้องมีไอ้ธรรมนันทิ หรือธรรมฉันทะก็ตาม เป็นจุดตั้งต้น ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องไว้มากพอก่อน